กีฬาจอแฮเนาะ อยู่ข้างสนามกีฬา จอแฮครับ
เฟสซี่สปาเย็น
เซฟซี่สปาเกต นี่มีหลายอย่าง สวัสดีครับวันนี้ลุงตู่ก็มาอยู่ที่ร้าน น้องมีชื่อร้านอย่างนั้นร้านเนี่ย
เฟสซี่สปา
อ๋อร้านเฟสซี่นี่นะ ร้านเฟสซี่ข้างสนามกีฬาจอแฮเนาะ อยู่ข้างสนามกีฬา จอแฮครับ
เฟสซี่สปาเย็น
เซฟซี่สปาเกต นี่มีหลายอย่างเลยนะครับ ลุงตู่ก็สั่งกาแฟกันง่วงนอนว่าจะไปหาทำคลิปอยู่
อีน้องชอบใจนะ
น้องชอบใจแหละ บ่ได้ลืมเข้าไปดูลุงตู่นะ
ลุงตู่วิบวับเนี่ย
ลุงตู่อะไรก็ถ่าย ลุงตู่ บีบบับ เนี่ยเจ้าของร้านนะ นี่เมนูอยู่ข้างหลังครับเมนูน้ำปั่น20ปั่น20 บาทอ๋อเมนูละ20 บาทดิ
มันแล้วแต่บางเมนู
อ๋อ อยู่ข้างสนามกีฬานะครับ เนี่ยสนามกีฬา สนามกีฬาจอแฮแหละ
เจ้าของร้านพูดน่ะต้องแอลพูดน่ะ
เมืองแปะบ้านมุ่ง ไหนเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านยกมือ
อ๋อเจ้าของร้านไหนน้องไหนเจ้าของร้านไหน
สวัสดีค่ะอีกอ่ะ
ผมมีสารพัดเมนูเลยเนาะ อ๋อมีมุมีอย่างก็ อันนี้อย่างอ๋อไม่ปั่น
มันแล้วแต่แก้วใหญ่แก้วน้อยป่ะ
อ๋อแก้วใหญ่แก้วน้อยบาทเลยอ๋อนี่ของลุงตู่เรียบร้อยแล้วจะก่อนได้ก่อนเนอะ
เรียบร้อย
เอาสัก2-3 นาทีกันนะ
ได้เลย
กล้วยซาบก็มีนะกล้วยกระซิบนะ มีกล้วยกระซิบด้วยเนี่ย กล้วยกระซิบ
อะไร
อีหวานยิ้มใหญ่เลย
จอยมาซื้อได้จอยมาซื้อแต่เช้าแล้ว
เนี่ยบรรยากาศสนามกีฬาเนาะ
มาคนเดียวเอง
พี่น้องฝากร้านมีเบอร์ก็ฝากได้นะ เดี๋ยวลุงตู่เอาไปลง YouTube ช่องลุงตู่อะลุงตู่อะไรก็ถ่าย
ดูอะไรก็ถ่าย ชอบใจ
ถ่ายหมดแหละ
มันมีหลายอย่างนะ
สนามกีฬาบ้านช่อเทศบาลช่อแฮเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ